เราจะมางัดหรือเข้ามาในนี้เนี่ยมีการส่งสัญญาณมาหนหนึ่งแล้ว ทางเจ้าหน้าที่อยู่ก็เข้าไม่ได้ผู้ว่าก็โทรคุยกับเขาอย่าทำอย่างนี้มันไม่ดีเพราะเรามีการตกลงกันแล้วนะครับเขาก็อาศัยอำนาจที่เขามาปิดเนี่ยนะครับ หนังสือที่ผู้ปกครองบางท่านไม่รู้ที่เขาไปฟ้องศาลปกครองบอกเขาเป็นนายกเพราะไม่มีใครเขาไปคัดค้าน นายกก็คือนายกแห่งประเทศไทยตามที่เขาร้องขอเพราะไม่มีใครคัดค้านว่าเขาไม่ใช่นายก แต่ว่ามาใช้คำว่าแห่งประเทศไทยไม่ได้
ไม่ศาล
นะครับ
มด
ศาลไม่รับพิจารณา
มด
รับหัวคดีทั้งหมดศาลเป็นคนออกออกคำสั่งให้จำหน่ายคดีออกจากสารระบบทั้งสี่ประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปโกรธเจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้ในข้อกฎหมายเขาก็ยังเอาหนังสือพวกนี้ นะครับไปแอบอ้างกับผู้ปกครองแอบอ้างกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายว่าเขาคือนายกใช่แต่ไม่ใช่สถานที่นี้ คุณจบจบนายกสมาคมยิงปืนแห่งประเทศไทยกี่สมาคมก็ได้แต่ไม่ใช่คำว่าแห่งประเทศไทยนะครับเพราะเวลาเขาพูดในพวกท่านเนี่ยเขาพูดไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนักวิชาการเนี่ยเวลาพูดเนี่ย มันจะพูดไม่ติดขัดเหมือนผมผมไม่ใช่นักวิชาการผมเป็นพวกที่พูดแล้วทีเดียวฟังรู้เรื่องเลยนะครับถ้าเขาทำถูกจริง ที่นี่เป็นของเขาแล้วพวกเราก็รับได้ผมไม่ได้แอนตี้ ผมบอกกับผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเขามาอย่างถูกต้องผมรับได้หมดพวกเราก็รับได้ ในเมื่อวิธีการเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยเขาจะมา บังคับบัญชาพวกเราให้ทำถูกได้ยังไงพวกเราเป็นนักกีฬาไม่ใช่พาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต่อไปจะมีสิทธิ์มีเสียง มาบริหารสมาคมของพวกเรา นะครับพยายามจะเอาเบสบอลพยายามจะเอาต่อสู้เข้าไปสารพัดสารพันซึ่งมันไม่ใช่นิยามของยิงปืนมันมีสองอย่างนะครับที่นี่เขาเน้นอย่างเดียวเรื่องสากลเรื่องของความเป็นเลิศพวกเรามีความคิดเห็นยังไงนะครับ ห้าปีที่ผม มีเรื่องฟ้องร้อง ไม่ใช่ว่าผมเชียร์ผู้บริหารชุดเก่านะครับ ผมขัดขวางคนนี้มาไม่ถูกผมก็ไม่ได้เชียร์ชุดเก่าชุดเก่าจะต้องมีปัญหากับผมอีกผมฟ้องไปเก้าคดีนะครับยังมีเรื่องอีกหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นพวกเรา เต็มที่ทุก พวกเราเนี่ยผมถึงบอกว่าบางออสต่อไปเราค่าสมัครเราไม่ต้องพูดถึงมากเราห่วงเรื่องการเดินทางค่าเดินทางนี่มากกว่าค่าสมัครหลายร้อยเท่า
ฮัลโหล ค่ะ ยังเลยอ่ะเดี๋ยวตอนบ่ายๆได้ไหม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปเราจะทำกันอย่าง
ใช่ใช่
บูรณาการมีคุณธรรมพวกเรามีความคิดเห็นทุกคนนักกีฬาก็เกิดนะครับไม่ใช่อย่างนี้
เพราะเพราะเดี๋ยวเขากำลังมาแข่งไง เพราะตอนเขากำลังจะแข่งไงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแข่งเสร็จเขาส่งให้เลย
มึงอยากได้ เด็กของกูก็คัดจนตายนะครับ
เออเออแป๊บนึงนะจ้า
คัดแล้วคัดอีก
ค่ะสวัสดีค่ะ
คัดจนนักกีฬาบ้าไปเลย
อ่ะแก้วขอนี่พี่หมอโทรมานะฮะ
นะครับ
ก็บอกว่ากรรมการชุดเขาเนี่ยแต่งตั้งมาแล้ว นะฮะคัดเลือกตัวซีเกมไอ้โทษนะเออชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์ประเทศไทยโดยสมาคมรับรองนะฮะทีนี้คนที่เข้ามาเนี่ยโดยเข้ามาโดยไม่มีการแต่งตั้ง เพราะฉะนั้นพวกท่านจะแข่งไหมโดยที่ไม่มีคนรับรองนั่นแหละแล้วพี่หมอก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะจัดแข่งให้ใหม่ อาจจะเป็นวันนี้ถ้าเป็นวันนี้ไม่ทันก็อาจจะเลื่อนไปไม่มีปัญหาแล้วคือ วัตถุประสงค์ก็คือทำให้มันถูกต้องจะได้จบไม่งั้นเกิดเราแข่งไปวันนี้ถ้าเกิดไม่มีใครรับรองเราต้องเสียเวลามาแข่งกันอีกไหมครับ นะฮะ ขอบคุณครับ คุยกับพี่หมอแล้วพี่หมอบอกว่า
เอาพี่ปูมีอะไรบ้างบอก
อ๋อสำหรับ
ผู้ปกครอง
ขออนุญาตนะครับในฐานะนักกีฬาครับ
พี่เอนักต่อยพี่
ผมได้เข้าร่วมประชุม ผมได้เข้าร่วมประชุมครั้งหนึ่งที่ตึกสองร้อยเตียงนะครับ ท่านรองมนตรีผู้ว่ากกทครับ ก็ได้พูดเอาไว้ว่า ตอนนี้ที่เราเรียกมาก็คือตัวแทนของสมาคม ตัวแทนนักกีฬา ตัวแทนผู้ปกครอง แล้วก็ตัวแทนของฝั่งท่านอาจารย์นะครับ
พี่หมอยัง
ทีนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าโอเค ขอให้ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้กกทจะเข้าช่วยดูแล นะครับช่วยดูแล ทุกคนแล้วตอนนี้ก็คือมอบหมายให้ว่า ถ้าทาง ตอนนี้รักษาการก็ให้รักษาการเนี่ยดำเนินการต่อไปก่อนเพื่อให้ภารกิจมันเสร็จสิ้น แล้วก็คือทั้งสี่ฝ่ายเนี่ยเอามารวมกันเพื่อแก้ไขกฎระเบียบข้อบังคับของสมาคมแล้วก็ให้สมาชิกที่สามัญเนี่ยสมาชิกสามัญเนี่ยมาโหวตร่วมกันว่าเห็นด้วยกับข้อบังคับที่สี่กลุ่มเนี่ยได้เสนอมาแล้วหรือไม่ ก็คือที่แก้ไขก็คือหนึ่งเรื่อง สมาชิกสโมสรอะไรพวกนี้นะครับ นะครับแต่มาตอนนี้เมื่อเมื่อสองวันก่อนเนี่ยที่มีผู้สื่อข่าวมาและท่านอาจารย์ก็มา แล้วบอกจะเข้ายึดให้ได้ผมก็เลยเรียนกับผู้สื่อข่าวไปว่าทำไมคุณต้องรีบ ของอย่างนี้ไม่ต้องรีบถ้ามันถึงเวลาก็คือว่าในในเมื่อตกลงและทำสัญญากันไปแล้วว่าโอเคจะไม่ให้มีปัญหาให้การคัดเลือกตัวครั้งนี้ให้เสร็จสิ้นออกไป แล้วในเดือนตุลาเนี่ยยังไงเราก็มีการเลือกตั้งอยู่แล้ว
เป็นหลักฐานตั้งเลย
แล้วคุณก็ค่อยมาสู้กันแบบแฟร์ๆตรงนั้น
อย่าอย่า
แต่ไม่ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรีบที่จะเป็นมากนะ จนทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้ นะครับนี่นี่นี่ความคือความจริงที่ผมเข้าร่วมมาตลอด
นะผมขออนุญาตเสริมนะหนึ่งในนั้นเนี่ยผมเสนออย่างนี้นะครับผมเสนอว่ากรรมการบริหาร ต้องไม่เป็นกรรมการตัดสิน แล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ฝึกสอน คือแยกกลุ่มออกไปซึ่งทุกวันเนี่ย กรรมการบริหารเป็นท่านผู้ฝึกสอน เป็นท่านผู้ตัดสินแต่เวลาแข่งเอเชียนเกมเลย ผู้ตัดสินได้ตังก็เป็นผู้ฝึกสอนด้วยคือผมอยากให้แยกเป็นกลุ่มๆไปเพื่ออะไรนะฮะเพื่อมันจะได้คานอำนาจกันไงเพื่อพวกเราจะได้ไม่ต้องระแวงเฮ้ยเราทะเลาะกรรมการคนนี้เข้ามากีดกันเราหรือเปล่าก็คือแยกออกไปเลยตัดสินก็คือตัดสินนะคือผู้ที่ที่พวกผมกำลังช่วยกันทำอยู่ฮะพวกผมไม่ใช่ว่า จะมาเข้ามาบริหารนะฮะไม่ใช่ว่าเชียร์ฝั่งไหนฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะว่าเวลาเนี่ยท่านผู้ว่าเขาให้แก้ ต่อไปเนี่ยการเลือกนายกไม่ได้เลือกโดยบุคคลแล้วเลือกโดยสมาคมเออชมรมนะครับนะครับก็อยากจะเรียนเรียนให้ทราบนะครับ เชิญขึ้นบนหน่อยได้ไหมครับ เราต้องคุยกันอีกเยอะ